สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ วันนี้ก็มาต่อที่ อี พี สี่สิบเอ็ด นะครับ ปั้นพอร์ตจาก สี่ร้อย ไป หนึ่งหมื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้ผมจะได้เข้ากี่ออเดอร์นะครับ แล้วก็จะใช้เทคนิคอะไรในการเข้าออเดอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ ตอนนี้ก็เปิดกราฟวนไปเรื่อยๆก่อนครับ ดูกราฟไหนที่มันเข้ากับเงื่อนไขแล้วก็รูปแบบที่เราถนัดนะครับ เราก็ค่อยกดเทรดนะครับ การเทรดของผมเนี่ยก็เป็นการเทรดด้วยเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับ เป็นหลักเลย แล้วก็อาจจะมี rejection มาช่วย หรือว่าอาจจะเป็นการดูเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ เส้นสีขาวๆนี่ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะนะครับ เอาไว้ดูเทรนว่าเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการใช้เส้นกิจเส้น mother bar อะไรเงี้ยนะครับ แท่ง mother bar นะครับ พูดผิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่หลักๆก็ดูแค่แนวรับแนวต้านเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนการตีแนวรับแนวต้านนะครับ เราตีที่แท่งกลับตัวนะ ถ้าเป็นแนวรับเราตีที่แท่งกลับตัวสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นแนวต้านเราตีที่แท่งกลับตัวสีแดงนะครับ อ่า ดูที่แท่งแดงนะ ถ้าเป็นแนวต้านนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเราตีเส้นไปเนี่ย เราก็ค่อยดูนะครับว่ากราฟเขาจะเล่นกับเส้นที่เราตีหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเล่นกับเส้นที่เราตีนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะเข้าได้นะครับ หรือว่ากราฟเขาทะลุเส้นที่เราตีไป แล้วก็มีโอกาสที่จะ follow trend ได้เหมือนกันนะ การเข้าเทรดก็คือมีการเทรดสวนเทรนกับตามเทรนแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองนะ แต่เราต้องดูปฏิกิริยาของกราฟกับแท่งเทียนด้วยนะนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมเปิดมาเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ สามกับห้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็น อี เอ็ม เอ ห้าด้วยนะ ในกราฟตอนนี้ครับ อันนี้เป็นกราฟตรงนี้ก็ใช้ อี เอ็ม เอ ห้า อย่างเดียวนะครับ อันนี้นะนะครับ เมื่อกี้ลืมปิดครับ อ่ะ มาดูกันต่อครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกราฟเขาลงมาเนี่ยมีโอกาสจะกดขึ้นได้นะ เพราะเป็นแนวรับนะครับ เดี๋ยวรอ รอหน่อยนะครับ รอราคาหน่อย อยากได้ราคาดีๆหน่อยนะครับ เพราะแนวจะค่อนข้างกว้างหน่อยนะ มี reject นะครับ ผมกดเลยนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าราคาดีแล้วแหละ เพราะมันมี reject ไปแล้วนะครับ แต่ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าปลายไส้เนี่ยนะครับ เขาค่อนข้างยาวนะ แท่งเขียวเนี่ย ตรงแนวรับเนี่ย แนวค่อนข้างกว้างนะครับ แต่เรามาดูกันนะว่าไม้แรกจะชนะหรือแพ้นะครับ ว่าแนวรับนี้จะโอเคไหมนะครับ โอ้โห แต่ถ้าดันลงมาอย่างนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ ถ้าดันกระแทกลงมาอย่างนี้แรงๆก็ไม่น่ารอดนะครับ ไม้นี้นะครับ น่าจะทะลุนะครับ น่าจะทะลุเพราะเป็นขาลงมาด้วยนะครับ เทรนนะนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะ เดี๋ยวผมตีแนวให้ดูนะครับว่าผมมองที่แนวไหนนะครับ นี่มองที่แนวตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปลายไส้นี้นะครับ แนวมันค่อนข้างกว้างจริง แต่ไม่ว่าเราจะได้ตรงไหนก็ทะลุหมดนะครับ ไม่รอดนะครับ ยังไงกดได้ราคาตรงไหน ออเดอร์นี้ก็ไม่รอดนะครับ ยอมนะ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอหน่อย ต้องยอมนะครับ ต้องยอมนะ เพราะว่าถือว่ากราฟมันก็ไม่มีเทคนิคไหนที่มันชนะตลอดนะครับ ตรงนี้ผมก็เห็นไหมกราฟทิ้งแท่งเทียนทิ้งไส้เห็นไหมครับนะแนวรับอย่างนี้นะครับ กราฟแท่ง confirm ก็ทิ้งไส้เรียบร้อยนะครับ แท่งออเดอร์ลงมานะครับ มี reject มีอะไรเรียบร้อยเหมือนกัน ผมก็กดสวนขึ้นนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ ไม้นี้ก็ไปกันต่อนะ ไม้ที่สองนะครับ ไม้ที่สองอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ IQ Option นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่นะ ถ้าคนไหนเนี่ยเคยเปิดสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ ที่กดบัญชีเนี่ยนะครับ หรือว่ากดใหม่ก็ได้นะ ที่กดผ่านลิงก์ของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านสมัครเรียบร้อยแล้ว แล้วฝากเงินด้วยบัญชีจริงจำนวนเงิน สามร้อย บาท สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขั้นต่ำนะ ก็ผมก็จะมีเงินคืนให้นะครับ เป็น สองร้อย บาทนะ เป็นเงินบัญชีจริงครับ คืนได้ถอนได้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเงินตรงนี้นะ แค่เพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ผมนะครับ หรือเคยผ่านสมัคร เคยสมัครผ่านลิงก์ผมก็ตามนะครับ อ่า แล้วเคยฝากเงินผ่านมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็แอดไลน์นะครับ ส่งหลักฐานมาได้นะ ทางไลน์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันนะครับ ไลน์ผมนะ นะครับ แล้วผมก็จะทำโปรโมชั่นคืนไปให้นะครับ โปรโมชั่นตรงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ ด่วนนะครับ มีจำนวนจำกัดนะนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเคยสมัครแล้วก็อย่าลืมมาใช้โปรโมชั่นกันนะครับ ตอนนี้ก็หากราฟกันต่อนะครับ หากราฟกันต่อ ตรงนี้นะครับ ไม่ทันแล้วนะ ตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ อ่ะ จริงๆ ตรงนี้เข้าได้นะ แต่เราเข้าไม่ทันแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นแนวรับชัดเจนนะครับ นอกจากเขาจะลงขึ้นลงมาที่แนวรับอีกครั้งหนึ่งถึงอาจจะกดสวนขึ้นไปได้นะ ตรงนี้นะครับ แต่ดูแล้วเขาขึ้นไปแล้วนะครับ เขาขึ้นไปแล้วเขาไม่น่าจะลงมาแล้วนะ ถ้าเขาลงมาถึงนะครับ ผมก็จะกดสวนนะ อย่างนี้ไม่ลงมาแล้วครับ อย่างนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้นะครับ ยังนะก็เปิดกราฟวนไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีกราฟไหนที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับ ก็ยังไม่กดเทรดนะ การเทรดของผมเนี่ยก็เป็นการเทรดด้วยพอร์ตเต่านะครับ ก็คือถ้าชนะสองไม้ติดก็คือหยุดนะครับ ก็ได้ตามเป้า ถ้าแพ้สองไม้ติดก็คือ stop loss นะครับ แต่จะเทรดวันหนึ่งนะครับ ไม่เกินวันละห้าไม้นะ ถ้าชนะสลับแพ้อะไรเงี้ย ก็ไม่เกินวันละห้าไม้นะครับ แล้วก็การดูกำไรเนี่ยก็เอาผลในหนึ่งเดือนมาดูนะครับ ว่าถ้าเราได้กำไรในตลาดเนี้ยแสดงว่าเราก็อยู่รอดได้นะครับ เราผมจะไม่เอากำไรแต่ละวันมานับนะ เพราะว่ามันมีวันที่ stop loss แล้วก็วันที่ชนะนะครับ จะเอากำไรเฉลี่ยแต่ละเดือนมานะครับ ใน สามสิบ ครั้งหรือ สามสิบ วันก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ค่อยๆปั้นไปนะครับ แต่ตอนนี้พอร์ตผมเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทนะนะครับ ตอนนี้นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะล้างพอร์ตแล้ว นะครับ อ่ะ ยังสู้กันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอกราฟเขาลงมาก่อนนะ กราฟเขาลงมานะครับ อาจจะมีโอกาสได้กดสวนขึ้นนะ เราอยากได้ราคาดีๆหน่อยนะครับ อยากได้ราคาดีๆหน่อย ตรงนี้ผมกดเลยนะครับ อ่ะ ถือว่าได้ราคาที่ปลายไส้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะไม้ที่สองว่าจะรอดไหมนะครับ ถ้ารอดก็ได้เทรดต่อนะ แต่ถ้าไม่รอดก็ต้อง stop loss นะครับ ไม้นี้ ครับ มาดูว่าแรงซื้อจะเข้ามาไหมนะครับ สำหรับปลายไส้ตรงนี้นะ อย่าให้เขาทะลุปลายไส้ลงมาแรงๆแล้วกันนะครับ ถ้าทะลุปลายไส้ลงมาแรงๆเมื่อไหร่เนี่ยไม่น่ารอดนะครับ ถ้ายังยื้ออยู่ประมาณนี้มีโอกาสที่จะชนะนะครับ แต่อาจจะชนะแบบเฉียดฉิวนะครับ เพราะเราได้ราคาดีชนะเพราะได้ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะยังไงนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ ชนะไปนิดเดียวนะครับ ชนะไปนิดเดียวนะ ก็ชนะเพราะได้ราคาดีนะครับ รอราคา นะ เดี๋ยวผมจะตีแนวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าผมมองแนวตรงไหนนะ นี่นะครับ ตีแท่งกลับตัวแท่งสีเขียวตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วก็ตีนี่ปลายไส้นะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ตีเป็นโซนนะครับ ตีเป็นโซนแนวรับนะ กราฟนะครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอ อ่า ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้คือแท่งกลับตัวที่ผมมองว่าเป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะ ตรงนี้กราฟลงมาเล่นทีนึงแล้วนะครับ เห็นไหม สองครั้ง นะครับ ตรงนี้กราฟลงมาทิ้งปลายไส้นะครับ เป็นโดจินะครับ ทิ้งเป็นแท่งอ่อนแรงเป็นโดจินะ ผมเลย แท่งออเดอร์เนี่ยผมเลยกดสวนขึ้นนะครับ เพื่อหวังว่ากราฟเขาจะ วิ่งขึ้นนะครับ ตามแรงซื้อของแท่งโดจินะนะครับ ไม้นี้ก็ตามรูปแบบเหมือนกันนะครับ ก็ตามรูปแบบตามเงื่อนไขนะ ก็ชนะไปนะครับ ตอนนี้ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ก็ได้เทรดต่อนะ มาดูกันต่อนะครับ ไม้ที่สาม จะเป็นยังไงนะ ผมจะลงคลิปทุกวันอังคารนะครับ พฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะ มาติดตามรับชมกันได้นะครับ ตอนหกโมงเย็นนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจกันได้ มาลุ้นกันได้นะ ในการเทรดบัญชีจริงแบบเดินเงินอย่างนี้ อ่ะ ผมกด ไม่ติดนะครับ กดตรงนี้ไม่ติดนะครับ กดตรงนี้ไม่ติดหมดเวลาก่อนนะครับ หมดเวลาก่อน อืม ตรงนี้ก็ยังนะครับ ยังไม่ชัดเจนนะ ตรงนี้นะครับ มีแรงขายอยู่ประมาณนึงนะครับ อืม อ่ะ ตรงนี้ก็เปิดเป็นแกลบกระโดดลงมานะ อาจจะมีโอกาสได้กดลงนะครับ เพราะเปิดเป็นแกลบนะ ราคาเปิดกับราคาปิดไม่ตรงกันนะครับ คำว่าแกลบนะครับ เดี๋ยวรอราคาขึ้นไปสูงกว่านี้นิดนึง ผมอาจจะกดลงนะครับ เพราะว่าแกลบกระโดดค่อนข้างสูง ค่อนข้างต่ำนะครับ เอาราคาที่ อี เอ็ม เอ ห้า ก่อนนะครับ อ่าผมกดเลยอ่ะโอ้โห กราฟกระชากลงมาพอดีนะครับเลยติดข้างล่างไปนิดนึงนะกราฟกระชากลงมาพอดีนะครับไม้นี้นะ นะครับมาดูว่านะครับแรงขายตรงนี้จะมีจริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ากราฟดันแบบดันแข็งๆอย่างนี้นะไม่ไม่น่ารอดนะครับต้องรอดูนะครับเหลืออีกสิบ สิบกว่าวินะครับมาดูกันว่าไม้ที่สามนะครับจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้นะครับเป็นเทรนขาลงด้วยนะครับตรงนี้ แต่ไม่มีแรงขายนะครับ ไม้นี้ก็แพ้ไปนะครับไม้นี้ก็แพ้ไปนะ นะครับ ตรงนี้เข้าด้วยรูปแบบแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่นะครับก็มี อี เอ็ม เอ ห้า นะครับช่วยดูเทรนให้ เดี๋ยวผมตีแนวให้ดูนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้คือแนวรับนะครับ ตรงนี้คือแนวรับที่ผมมองนะเห็นไหม นะครับ ชัดเจนนะแนวรับก็ชัดเจนในแท่ง Mother Bar นะครับ ผมแคปหน้าจอก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมแท่งแดงนะครับทะลุมาแท่งเขียวเนี่ยสองแท่งเนี้ยก็เป็นแท่ง confirm ได้นะครับทิ้งปลายไส้ confirm ได้ปิดใต้แนวอะไรเงี้ยนะครับแท่งออเดอร์นะครับเขาเปิดเป็น gap กระโดดลงมาแล้วเขาขึ้นไปอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้า ผมเลยกดสวนลงนะ แต่ก็ได้ราคาไม่ค่อยดีนะครับแต่ถึงยังไงนะครับต่อให้ได้ราคาดีแค่ไหนไม้นี้ก็แพ้นะครับเพราะว่าเขาขึ้นไปปิดเต็มแท่งเลยนะครับไม้นี้ก็แพ้แบบไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อแก้ตัวนะครับไม้นี้ นะครับตรงนี้นะครับมีโอกาสนะมีโอกาสนะครับ ถ้าเขาขึ้นไปอีกนิดนึงผมอาจจะกดลงนะนะครับตรงนี้แนวชัดเจนนะผมกดเลยนะครับตรงนี้อ่ะ เขาขึ้นมาอยู่เหนือเส้นกิจพอดีนะครับแล้วก็มีแนวต้านที่มันชัดเจนนะนะครับ ตรงนี้มารอดูกันนะครับว่าไม้นี้จะชนะหรือแพ้นะครับอันนี้ไม้ที่สี่นะไม้ที่สี่นะครับ ถ้าไม้นี้แพ้ก็ต้อง stop loss นะครับถ้าชนะก็ได้เทรดต่อนะ นะครับมาดูว่าแนวต้านนี้ก็สวยนะค่อนข้างสวยนะครับแนวต้านนี้นะครับค่อนข้างสวยนะ นะครับมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับแนวนี้ นะครับมีเส้นกิจอยู่ด้วยนะครับมีเส้นกิจอยู่ด้วยนะก็เลยกดสวนลงมาเลยนะครับแล้วก็มี rejection แต่อย่าดันขึ้นไปสูงมากนะครับอย่าดันขึ้นไปเหนือแนวต้านแล้วกันนะครับถ้าดันขึ้นไปเหนือแนวต้านเมื่อไหร่ก็ทะลุนะครับ ตรงนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไม้นี้จะรอดไม่รอดนะครับ จะรอดไหมเนี่ยนะครับ อ่ะ ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับชนะแบบเฉียดฉิวอีกเดเหมือนเคยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะตีแนวให้ดูนะครับว่าผมมองที่แนวไหนนะครับผมตีที่แท่งแดงนะครับเนื้อแท่งแดงนะครับด้านซ้ายมือ นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับปลายไส้แดงนะครับปลายไส้แดงนะตรงนี้นะครับเห็นไหมแนวก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแนวก็ค่อนข้างชัดเจนนะ เดี๋ยวผมกด แคปหน้าจอก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ นี่ผมอธิบายให้ฟังนะ ตรงนี้ผมมองที่แท่งนี้เป็นแท่งกลับตัวนะครับ ตรงนี้นะนะครับ แท่งแดงกลืนกินตรงนี้นะครับ ตีเนื้อตีไส้นะครับ พอนะครับ กราฟก็ขึ้นมาเล่นละทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็แท่ง confirm ก็ขึ้นมาทิ้งปลายไส้นะครับ ขึ้นไปที่แนวแล้วก็ทิ้งปลายไส้ พอแท่งออเดอร์เนี่ยเขาขึ้นมาอยู่เหนือเส้นกิจนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ได้ราคาค่อนข้างดีนะ ผมก็เลยกดลงนะครับ ก็เลยกดสวนลงไปนะนะครับ ไม้นี้ก็เข้าตามรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับไม้นี้ ตอนนี้ก็ชนะสองนะครับ แพ้สองนะ มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ก็เทรดกันต่อนะครับ เทรดกันต่อ หาออเดอร์ไปเรื่อยๆนะครับ หาออเดอร์ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้คือออเดอร์สุดท้ายนะครับ ไม้ที่ห้านะ นะครับ มาลุ้นกันว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ ไม้นี้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ต้องหยุดนะครับ เพราะว่าตามโควต้าแล้วนะครับ จะเทรดวันหนึ่งไม่เกินห้าไม้นะครับ ตรงนี้ยังนะครับ ยังนะ ราคาไม่ได้ก็ไม่ได้กดนะครับ เดี๋ยวรอราคานิดนึงนะ ตรงนี้ก็ยังนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เส้นก่อนนะ อาจจะมีโอกาสนะครับ อาจจะมีโอกาสนะ ถ้าเขาปิดนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ทะลุไปเต็มที่ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ยัง ยังอยู่ในแนวอยู่ ยังไม่ทะลุไปไหนนะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้นะ ครับ ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับ ยังไม่ชัดเจนก็ยังเข้าไม่ได้ ตรงนี้ก็ยังนะ รอรูปแบบนะครับ ต้องรอรูปแบบหน่อย ตอนนี้กราฟค่อนข้างที่จะพันๆกันยุ่งๆหน่อยครับ ยังไม่มีรูปแบบไหนที่มันชัดเจนนะ หาไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ต้องใจเย็นๆหน่อย ไม้นี้ต้องเน้นหน่อยนะครับ เพราะอาจจะ stop loss ได้ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมกดเลย อื้อหือ ไม้นี้นะครับ ไปติดจบอีกแท่งหนึ่งนะครับ ไม่ได้จบแท่งนี้นะ ดีเลย์นะครับ ไม้นี้ดีเลย์นะ กดช้าไปสักวิหนึ่งนะครับ เลยไปติดจบแท่งนู้นนะครับ ต้องมาลุ้นกันหนักหน่อยนะครับ ว่าแท่งนู้นจะรอดไหม แต่ผมว่าแท่งนี้โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้าเขาทิ้งปลายไส้ค่อนข้างยาวนะ มาดูกันนะครับว่าไม้นี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรากดติดจบในแท่งนี้ผมชนะไปแล้วนะครับ แต่นะครับ แต่มันไปติดอีกแท่งหนึ่งนะ ไปจบอีกแท่งหนึ่งนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่ตรงนี้ว่าจะเอากราฟนี้อยู่ไหมนะครับ มาลุ้นกันนะ ใจจริงก็อยากแก้ไม้นะครับ ใจจริงก็อยากแก้ไม้นะเนี่ย แต่ไม่แก้ดีกว่าครับ ปล่อยเลยดีกว่านะครับ อยากจะแก้ไม้เหมือนกัน อืม อย่าทะลุแล้วกัน ผมมองว่ากราฟมันน่าจะลงเขียวได้อีกแท่งหนึ่งลงเป็นเขียวทิ้งปลายไส้ได้อีกแท่งหนึ่งนะมาลุ้นกันนะครับว่าจะยังไง อย่าทะลุปลายไส้ขึ้นไปนะ ถ้าทะลุปลายไส้ขึ้นไปไม่รอดนะครับอือหืออือหือดันถ้าดันขึ้นไปอย่างเงี้ยดันแข็งๆอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับไม้นี้ ถ้าดันแบบแข็งๆแรงเงี้ยตึบๆๆอย่างเงี้ยนะครับไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอดนะครับและไม่มี reject ด้วยนะครับขึ้นไปนิ่งๆอย่างนี้ นะครับขึ้นไปแบบแข็งแรงอย่างนี้ไม่น่ารอดนะครับไม้นี้น่าจะแพ้นะครับ มันลุ้นกันนะครับอ่ะสามสองหนึ่ง ศูนย์นะไม้นี้ก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับ ข้อผิดพลาดของไม้นี้คือเรากดและติดแท่งนี้นะไม่ได้จบในแท่งแรกนะครับข้อผิดพลาดคือมัน delay นะครับก็เลยแพ้ไปนะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตีแนวให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะตีแนวตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับ อืม แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่นะครับการเข้าด้วยออเดอร์นี้นะ นะครับ การเข้าด้วยเทคนิคแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่แต่นะครับเขาขึ้นไปไม่สนแนวต้านนะเดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อน นะครับ อ่ะ ก็ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็ ให้ดูรูปแบบนะครับชัดเจนว่าแพ้นะครับตรงนี้นี่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังตรงนี้คือจุดที่ผมมองว่าเป็นแนวรับนะครับเห็นไหม นะครับตรงนี้คือแท่งเขียวนะครับ แต่แท่งแดงนะครับลงมายาวๆเห็นไหมครับลงมายาวๆแล้วก็มีแท่งเนี้ยนะครับแท่ง confirm เนี่ยทิ้งไส้ยาวมากนะครับแล้วลงมาปิดใต้แนวนะพอแท่งเนี้ยนะครับผมปิดผมกดติดแล้วนะครับแต่มันไปจบอีกแท่งหนึ่งนะก็เลยไม่รอดนะครับถ้าจบติดที่แท่งมันเองเนี่ยก็ชนะไปแล้วนะไม้นี้ก็เลยต้องแพ้ไปนะครับก็เป็นความผิดพลาดของตัวเองนะกดช้าไปนะครับ อ่ะต้องโทษตัวเองไว้ก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่หัวร้อนนะเพราะเรากดช้าเกินไปนะ นะครับก็เลย delay นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ stop loss นะครับชนะสองแพ้สามก็เท่ากับว่า stop loss นะตอนนี้มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเปิดบัญชีเทรดกับ IQ Option นะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นอยู่นะถ้ากดสมัครผ่านที่ลิงก์ผมนะครับก็จะได้รับเงินคืนนะ นะครับเมื่อคุณฝากเงินผ่านบัญชีจริงแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจะได้รับเงินคืนเงินจากบัญชีจริงเหมือนกันนะครับสองร้อยบาทนะเป็นเงินคืนไปนะครับถอนได้นะครับเงินนี้ถอนได้จริงนะด่วนนะครับโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าใครเคยฝากผ่านบัญชีผมมาแล้วนะฝากผ่านลิงก์ผมมาหรือเปิดบัญชีผ่านลิงก์ผมมาที่ผ่านมาเนี่ยก็ รับโปรโมชั่นนี้ได้นะเพียงแค่คุณฝากเงินสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานมาทาง ไลน์นะส่งมายืนยันนะครับมาเช็คหลักฐานนะครับแล้วผมก็จะทำโปรโมชั่นเป็นเงินคืนกลับไปให้นะครับส่วนคนไหนนะครับที่อยากสมัครเปิดบัญชีใหม่เนี่ยนะครับมันเปิดได้ทั้งมือถือทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็ พี ซี นะครับ การยืนยันตัวตนเนี่ยนะครับก็ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนกับสมุด book bank นะครับแล้วก็ต้องใช้ชื่อนามสกุลจริงของเรานะครับให้ตรงกันทั้งหมดนะและที่สำคัญนะครับต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับถึงจะเปิดบัญชีเทรดกับ IQ Option ได้นะ นะครับ ก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าแบบคนไหนอยากเปิดเป็นบัญชีเงินบาทนะครับ ก็คนไหนเปิดเป็นบัญชีดอลลาร์ไปแล้ว หรือต่างประเทศไปแล้วนะครับ ก็อยากจะเปิดเป็นเงินบาทนะครับ ก็ต้องเปิดปิดบัญชีใหม่นะ ถึงจะเปิดได้นะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้นะ การมีบัญชีเงินบาทเนี่ยมีข้อดีตรงไหนครับ ข้อดีตรงเราที่ไม่ต้องเสียเปรียบในการแปลงค่าเงินนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ดอลลาร์เนี่ย มันจะมีค่าเงินทุกวันนะครับ เราจะไม่เป๊ะนะครับ เราจะเสียเปรียบตรงนี้นะครับ ผมจึงแนะนำให้เพื่อนๆเปิดเป็นบัญชีเงินบาทนะครับ เวลาเราถอนอะไรมันเข้าใจง่ายกว่านะครับ ไม่ยุ่งยากด้วย ไม่ต้องมาคำนวณการแปลงค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เปิดเป็นบัญชีดอลลาร์เราจะเสียเปรียบเรื่องค่าเงินแน่นอนนะครับ แน่นอนนะ ไม่เหมือนบัญชีเงินบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยในการเปิดปิดบัญชีนะครับ หรือว่าในการเทรดนะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับ หรือว่าในการแบบอยากสอบถามพูดคุยอะไรกับผมนะครับ ก็ ไลน์มาพูดคุยกับผมได้นะ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ไลน์มาคุยได้นะ คุยกับผมได้ฟรีไม่มีเงื่อนไขนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝากถอนอะไรเงี้ยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ผมอาจจะแนะนำได้นะครับ ถ้าแบบมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ การเทรดกับ IQ Option เนี่ย ผมบอกให้ยังผมยังไม่เคยมีปัญหานะ ในเรื่องการฝากถอนครับ แล้วเขาก็มี support เป็นคนไทยนะครับ คอยตอบปัญหาต่างๆให้เรานะนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ